สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปสุขุทุกคนเด้อสวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าพี่น้องป้องไปสุขุทุกคน มื้อนี้กินหยังวะดิ มื้อนี้กินแกงอันนั้น แกงเห็ด นี่แกงเห็ดแล้วก็ต้มแซ่บโอ้ยจะกระจะโยกง่ายไปใส่ละความ <laughs> คอยว่าอันนี้มันคอยมันจีความพี่น้องเอ้ยว่า หยับนี้ มันจะงวมมันจะงวมหรือมันจะคว่ำอะไรนั่นเนี่ย แกงเห็ดพี่น้อง เนี่ย มา อันนี้ต้มแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ก็เป็นรุ่นๆเลย มีเห็ดเข็มทองกับเห็ดอัน เรียกชื่อไม่ถูก แซ่บหลาย
พี่เฉลิมสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้องซียองตอง
อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้
นะคะน้องซียองตองเป็นรองประธานนะคะ
ตะมุตะมิ มาเด้อแซ่บๆน้องกันจ้ะ เมนูเห็ดเมนูแกงเห็ด
ค่ะสวัสดีค่ะ
แกงปลาไหมพี่น้องใส่ตะไคร้ ใส่พริกบุบุ
สวัสดีนะคะ ขออนุญาตอยู่หลังบ้านนะคะ
ผัก อีตู
ค่ะพี่กวางสวัสดีค่ะขอบคุณใจของพี่มีนานะคะขอบคุณนะคะ พี่ซีนิวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะซีมาอยู่หลังบ้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่มีนาสวัสดีค่ะพี่กิ่งคางสวัสดีนะคะ
ผักชีลาวด้วย
อริยะวันนี้เป็นประธานด้วย ขอแสดงความยินดีกับประธานสวัสดีค่ะเจเจ
มาจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
กินน้ำกันนะจ้ะ จวดจวด
สวัสดีนะคะ11 ล้าน user ค่ะ คุณใจวังบาดาลสวัสดีค่ะพี่กินฟางขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่กินฟางสวัสดีค่ะทำงานเนาะทำงานอยู่นะคะพี่เจสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะพี่กินฟาง
อร่อย นะต้มแซ่บอันนี้ก็ต้มแซ่บหมู คอยว่านะ ต้มแซ่บหมูใส่เห็ดนางฟ้า ข้าวเหนียว ติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ
คุณเจนา
กินแกงเห็ดแต่ดีแล้ว
สวัสดีค่ะเจเจทักทายทุกท่านนะคะ
หอยใส่นั่นหลายพี่น้อง ตะไคร้ ทุบตะไคร้ใส่
สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่พรมาขอบคุณใจของเจเจจ้า ขอบคุณนะคะ
เสียที่ <laughs> เสียที่ก็เหนียวติดมือเลย เงือดไหล เห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทอง เออ โอ้ย มันจะเข้า YouTube เขาเลยมั้ง กินยาวอย่าให้นางตัดออก กินยาวเลย เอาใหม่ เอาใหม่เนาะพี่น้อง ได้มากี่นาทีแล้วมาได้มา5 นาทีแล้วอย่าตัดออกมันยาวเลยนะค่อยลืม โอ้ยนาที หามึงเลย มันตัดเพลงยาวเลยอ่ะ แกงคอยก็จะเบิดแล้ว กินต่อไปเลยเนาะพี่น้องกินต่อไปเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนาะ ไม่ต้องตัดใหม่ละ กินต่อไปเลยเพลงนั้นเข้ามาเนี่ยไลฟ์สด โอ้ข่อยเปิดข่อยบริวังเลย ตาย มันเป็นอย่างไรมั้งมันอ่ะ มันมาเป็นเพลงใหม่ เป็นเพลงอัน เมื่อก่อนแต่ฉันมันเป็นเรื่องใหญ่อะไรนั่นน่ะเพลงโบราณอยู่ <coughs> ข่อยก็ได้3 คลิปเลย บ่ได้เปิดบ่ได้ไอ เบาเตียงอีกทั้งหาก กินยาวเลยเด้อพี่น้องเอาแค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปตัดอีก ให้ลูกมันตัดออก หาเอ้ย อันคลิปตันข่อยก็เป็นพี่น้องข่อยลืมเข้า ตอนนั้นเฮ็ดอันนั้นสอนนั้นเฮ็ดตอนตัดต่อตอนเฮ็ดอีหยังสอนเฮ็ดอัน YouTube อีหยังอ่ะแต่อันนั้นมันมีเพลงหรอกแต่ว่าหักเว้าซื่อ คือว่าเอาเสียงออกแล้วพากเอาอะดิ มันก็พากได้อยู่จ้ะอาจจะลองดู อาจจะลองเฮ็ดดู พากแบบใดอ่ะ เธอมากินข้าวกับฉันได้ไหม ฉันไม่กินหรอกฉันเกลียดขี้หน้าเธอ ให้เธอกินคนเดียวเหอะ ไม่ได้นะฉันอยากกินข้าวกับเธอไงฉันรักเธอนะ บ่ เฮาบ่รักเจ้าดอก สวัสดี ยายแก้วเสียงเป็นนักพากย์ไปเลยพี่น้อง มีเสียงเดียว คนพากย์จะเป็นก็คือมีสองเสียง คนจะพากย์ได้ต้องมีสองเสียง ต้องบอกว่า คบไม่ได้นะ คนเสียงใหญ่ คนไม่ได้นะคบไม่ได้นะคนเสียงเล็ก เนี่ยเขาบอกว่าคบไม่ได้คนเสียงใหญ่ บอจ้า เสียงใหญ่เสียงเล็กกับคบได้คือกันนั่นแหละคนคือกันเนาะ เลือกเกิดไม่ได้ ขันยังยายแก้วเนี่ย เว้าได้เสียงเดียว เว้ากี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้เสียงเดียว โอ้ยแซ่บ จุก แซ่บและจุก <laughs> จุกอีกต่างหาก คันนี้ตัดเสียงเพลงออกนะ มันก็จะมีมาเนี่ยพากเอา อาจจะพากเอาจ้ะ จะได้ พี่น้อง สมน้ำหน้ายายแก้วอะ สมน้ำหน้ายายแก้วประเจอประเจอหลายพี่น้องเอ้ยว่ะ ประเจอประเจอหลายพี่น้อง ครับหนึ่ง หมดพอดีไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องเก้วตาพากินเชลเน้วเลยนะจ้าพี่น้อง YouTube ติดตามอีหลาหน่อยนะ ติดตามหลานหน่อยนะ เด็กบ่มีพ่อมีแม่น้ำเขา ติดตามไว้โลดสงสารอาบุญ ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย